ดื่มน้ำยังไงนะคะ ไม่ให้พุงป่องไม่ให้ท้องผูกนะคะสวัสดีนะคะ ชื่อส้มนะคะ เป็นเจ้าของเพจที่ชื่อว่า Balance BLF Detox นะคะ แก้ท้องผูก วันนี้นะคะ ส้มก็จะมาพูดถึงวิธีดื่มน้ำยังไงนะคะ ไม่ให้พุงป่อง ไม่ให้ท้องผูก และแถมยังดีต่อสุขภาพด้วย ซึ่งมีประมาณ 5 วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกเลยนะคะ ก็เป็นการที่เราจะต้อง ควรจิบน้ำก่อน แล้วก็อมนะคะ แล้วก็กลืนนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ย ก็ไม่ควรที่จะเฮือกทีเดียวนะคะ แล้วก็กรอกทีเดียวเลยนะคะ ไม่ควรเนาะนะคะ เพราะว่าอยากจะให้นึกถึงภาพในการที่เราอะค่ะ เหมือนเราเนี่ยไปรดน้ำต้นไม้นะคะ เวลาเรารดน้ำต้นไม้เนี่ย เราก็ไม่ใช่แบบลาดเลยทีเดียวถูกไหมคะ เราก็ค่อยๆรดไม่ได้สาดให้ท่วมถูกไหมคะ ไม่งั้นเดี๋ยวต้นไม้จะตายนะคะ ร่างกายเราก็เหมือนกันนะคะ ก็ควรที่จะจิบอมแล้วก็ค่อยกลืนนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นข้อ2นะคะ ข้อ2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการ ดื่มทุกประมาณ 15 นาที ทุกๆ 15 นาทีเลยนะคะ ซึ่งนะคะก็อ้างอิงมาจากคุณป้านิดานะคะ หรือธรรมชาติบำบัดต่างๆนะคะ ที่เขาแนะนำมานะคะ เพราะร่างกายของเราควรได้รับน้ำอย่างต่อเนื่องนะคะ ต่อมาข้อที่3นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ไม่ควรดื่มน้ำที่จะแบบ ไปพร้อมกับการกินอาหารนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเวลาเราดื่มน้ำไปพร้อมกับการกินอาหารไปด้วยเนี่ยนะคะ มันจะส่งผลให้น้ำเนี่ยไปละลายกรดในกระเพาะอาหาร และจะทำให้ระบบการย่อยอาหารของเราอะค่ะ ไม่ดีนะคะทำให้มีปัญหาสุขภาพตามมานะคะ ต่อมาเป็นข้อที่4นะคะ ข้อที่4ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ดื่มน้ำตามอุณหภูมิห้องค่ะ เพราะว่าถ้าเราอะค่ะดื่มน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นเนี่ยจะส่งผลต่อทำให้นะคะ ระบบการย่อยอาหารของเราไม่ดีนะคะ ต่อมาข้อที่5นะคะ ข้อที่5เนี่ยก็จะเป็นการที่ควรดื่มน้ำก่อน 5 โมงเย็น ระหว่างตั้งแต่เช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ควรดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยรวมๆกันเนี่ย3 ลิตรด้วยกันนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยนะคะชอบตื่นขึ้นมากลางดึกนะคะ เพื่อมาปัสสาวะ และถ้าเราตื่นขึ้นมากลางดึกมาปัสสาวะเนี่ยจะส่งผลทำให้ม้ามของเราเนี่ยชื้นนะคะ พอม้ามของเราชื้นนะคะ ก็จะทำให้กระเพาะอาหารของเรา ระบบการย่อยอาหารของเรานะคะ มีปัญหานะคะ และส่งผลทำให้สุขภาพของเราเนี่ยไม่ดีด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น 5 ข้อนะคะที่ส้มนะคะ มาบอกวิธีการดื่มน้ำนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยไม่พุงป่องไม่ให้ท้องผูกนะคะ แล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วย ก็จะมี 5 ข้อก็คือเดี๋ยวส้มสรุปให้ฟังนะคะ ก็คือ1นะคะ เป็นการที่ ดื่มน้ำด้วยการจิบอมแล้วก็กลืนนะคะ2ก็คือดื่มน้ำทุกๆ15นาที3ก็เป็นในเรื่องของการที่ไม่ควรดื่มน้ำไปพร้อมกับการกินอาหารนะคะแล้วก็4จะเป็นในเรื่องของการที่ดื่มน้ำตามอุณหภูมิห้องนะคะ5นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ ดื่มน้ำก่อน5โมงเย็น นะคะก็อันนี้ก็คือเป็นทั้ง5ข้อนะคะแล้วก็ถ้าใครอะค่ะเอาไปปรับใช้นะคะก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะแล้วก็ถ้ายังไงหวังว่านะคะคลิปนี้นะคะคงจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะก็วันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ